อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียว พร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ สลาตัน อิบราฮิโมวิชชื่อนี้แฟนบอลต่างรู้จักกันดี และคงไม่มีใครเถียงนะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในช่วง 20 ปีหลังสุดของโลกลูกหนังฟุตบอล มันไม่ได้โอเวอร์เกินไปอย่างที่ผมพูดครับ เพราะหากย้อนดูสถิติแล้วตลอด 22 ปีในอาชีพค้าแข้งที่ผ่านมา ดาวเตะที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าแทบไม่เคยฟอร์มตก และคว้าแชมป์มาประดับบารมีได้มากมาย ย้อนเวลาหมุนเวลากลับไปในช่วงต้นปี 2020 หรือช่วงครึ่งซีซั่นที่แล้วนะครับผมสลาตันที่ตอนนั้นอายุ 38 ปีก็สร้างความฮือฮาให้กับพวกเราเหล่าแฟนบอลอีกรอบหลังหมดสัญญากับ LA Galaxy เมื่อเจ้าตัวตัดสินใจจะย้ายกลับมาค้าแข่งกับ AC มิลานอดีตต้นสังกัดด้วยสัญญาระยะสั้น 6 เดือน ตอนนั้นแม้ตำนานแข้งทีมชาติสวีเดนจะยิงกระจายในเมเจอร์ลีกสหรัฐด้วยสถิติยิง 30 ประตูจาก 29 นัดในซีซั่นสุดท้ายของเจ้าตัวกับ LA Galaxy แต่ก็มีหลายคนนะครับคอรหาว่าตอนนี้พี่ตั้นน่าจะแก่เกินไปแล้ว ที่จะมาเล่น 5 ลีกใหญ่ในยุโรปย้ายมาปีศาจแดงดำน่าจะเล่นไม่ไหวแน่ไม่ได้ยิงอะไรเยอะแยะเผลอๆอาจจะเป็นแค่อะไรสำรองมาสร้างสีสันให้กับทีมกันเท่านั้น แต่ทว่าพอเอาเข้าจริงๆนะครับการมาของเดอะก็อดสลาตันก็เป็นเหมือนการปลุกปีศาจให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง ใช้เวลาไม่นานพี่ตั้นก็ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ยึดตัวจริงของทีมได้สำเร็จและสุดท้ายนะครับก็ตะบันไป 10 ประตูจาก 18 เกมพาเอซีมิลานจากที่อยู่ครึ่งล่างของตารางจบซีซั่นอันดับที่ 6 คว้าโควต้าไปเล่นยูฟายูโรปาลีกได้ซะอย่างนั้นพร้อมวาทะเด็ดตามสไตล์สลาตันว่าผมเป็นทั้งประธานสโมสรโค้ชและผู้เล่นของทีมเพียงแต่ตอนนี้สโมสรจ่ายเงินให้ผมในฐานะนักฟุตบอลก็เท่านั้นถ้าผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ต้นซีซั่นตอนนี้พวกเราคงคว้าแชมป์ไปแล้วซึ่งพอจบซีซั่นแน่นอนว่าฟอร์มเทพแบบนี้มีหรือมิลานจะยอมปล่อยกลับไปแม้จะมียึกยือกันพักหนึ่งแต่สุดท้ายนะครับสลาตันก็ตัดสินใจจะรดปากกาต่อสัญญาอยู่ช่วยปีศาจแดงดำต่อไปอีก1ปีโดยหารู้ไหมว่าไอ้คำพูดที่ว่าถ้าผมอยู่ตั้งแต่ต้นซีซั่นมิลานคงเป็นแชมป์ไปแล้วพี่ตันแกไม่ได้พูดเล่นๆเพราะตอนนี้มีโอกาสแล้วที่จะทำได้จริงๆเพื่อใครไม่ได้ติดตามลีกกันโชเซราอิตาลีหรือไม่ได้ติดตามฟอร์มการเล่นของสลาตันในวัย 39 ปีนะครับจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าตอนนี้นาแกแม่งเจ๋งแค่ไหนพี่สลาตันนะครับเปิดหัวซีซั่นด้วยการตะบันไป2ประตูช่วยให้มิลานเอาชนะโบโลญญาไปได้2-0 ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมสลาตันก็ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ต้องพักรักษาตัวแต่รับว่าพระเจ้าไวรัสแค่นี้แม่งทำอะไรไม่ได้ร่างกายพระเจ้าใช้เวลาไม่ถึง1เดือนก็สามารถถีบโควิดออกไปจากชีวิตได้สำเร็จและก็สามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งซึ่งกลับมาคราวนี้นะครับพี่แกแข็งแกร่งกว่าเดิมเพราะซัดเพิ่มเติมไปมากมายถึง8ประตูจาก5เกมทำให้ตอนนี้ก้าวขึ้นไปนำเป็นดาวซัลโวของเซเรียอาแล้วแต่ถ้าว่าฟอร์มกำลังดีๆนะครับอาการบาดเจ็บก็เข้ามารบกวนสลาตันจนได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะอย่าลืมนะครับว่านี่คือนักเตะวัย 39 ปีที่ยังคงเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมและเอซีมิลานก็ไม่ใช่ทีมเล็กๆอาการบาดเจ็บพาเขาไปประมาณเดือนเศษช่วงนั้นฟอร์มของมิลานก็มีแผ่วๆไปบ้างแต่ก็ยังเอาตัวรอดเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่ตลอดจนได้จนกระทั่งสลาตันกลับมาอีกครั้งจากอาการบาดเจ็บก็ใช้เวลาเรียกความฟิตสักพักและตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะกลับเข้ามาฟอร์มเทพได้อีกครั้งหลังล่าสุดเพิ่งจะซัด2ประตูช่วยปีศาจแดงดำถล่มโครโตเน่ไป4-0ช่วยให้มิลานนะครับแซงอินเตอร์คู่ปรับร่วมเมืองกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งได้ส่วนผลงานของพี่ตันในวัย39 ปี 4 เดือนตอนนี้นะหรือลงเล่นไป11 นัดซัด14 ประตูเป็นรองดาวซัลโวของลีกตามหลัง Ronaldo อยู่2ประตูแต่ Ronaldo นะครับแม่งลงไป17 นัดสลาตันลง11 นัดตอนนี้ตลอดอาชีพค้าแข้งของพี่แกเพิ่งจะซัดในระดับสโมสรได้เกิน500 ลูกไปเป็นที่เรียบร้อยถึงตอนนี้ไอ้คำสบประมาทเมื่อช่วงต้นปีที่บอกว่าสลาตันแม่งแก่เกินแกงย้ายกลับมาเซเรียอาก็ไม่น่าจะเล่นไหวตอนนี้นะครับผมโดนพระเจ้าตบปากพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราเหล่ามนุษย์คิดผิดส่วนคำพูดที่ว่าถ้าเขาย้ายมาแต่ต้นซีซั่นเอซีมิลานเป็นแชมป์ไปแล้วตอนนั้นคนก็หัวเราะขำขันคิดว่าสลาตันพูดสักกวนตีนเหมือนเช่นเคยแต่สำหรับสลาตันเขาอาจจะคิดอย่างที่พูดจริงๆและมีสิทธิ์จะทำได้สำเร็จสักด้วยในปีนี้และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ